จงดูตา หูจมูก ลิ้นกายใจ ได้อารมณ์ทีไร ก็เกิดผี คือความอยากไปตามความหมายมี จะอยากดีหรืออยากชั่ว ตัวเดียวกัน เกิดอยากแล้ว เกิดรู้สึกมีผู้อยาก เป็นวิบากของจิตโง่อย่างโมหัน รู้สึกเป็นตัวบ้าขึ้นมาพลัน จนหลงมันว่ามีตัวกูของกู ยึดมั่นไว้โดยไม่รู้ว่าโง่ จนเกิดโวหารใช้ได้สวยหรู ว่าอัตตาอัตตนิยาเชิญมาดู มันมีอยู่แท้จริงสิ่งสำคัญ เมื่อใดเห็นความจริงของสิ่งนี้ หมดเรื่องผี หมดเรื่องบ้าที่น่าขัน คือเห็นพระอนัตตามาทันควัน อหังการมมังกาหายหน้าไป ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีในท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกๆเช้าวันเสาร์อาทิตย์ อาตมาภาพพระมหา Abhisit Thongsuk มาพบกับท่านผู้ฟังในช่วงเวลาตี 5:30 วันนี้เป็นอาทิตย์กลางเดือนนะ แต่ยังเป็นวันที่ 12 อยู่ ยังไม่ถึง 15 15 นี่วันพระ วันนี้แรม 5 ค่ำเดือน 11 นะช่วงนี้ก็หน้าบ้านญาติโยมก็จะได้ยินเสียงตะโพน ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อม <laughs> ฮีโร่สารพาฮีโร่สารพาลากเรือปลากัน <laughs> แล้วก็เสียงรถประชาสัมพันธ์ทอดกฐิน <laughs> วัดต่างๆ ช่วงนี้บุญกุศล หน้าบุญกุศล หน้าการกฐิน และสำหรับวันนี้ ก็มีอยู่หลายวัดเหมือนกัน โดยเฉพาะที่อำเภอควนขนุนนี่ มี4วัดวันนี้ 4 หรือ 5นะที่จำได้4วัด วัดเขาอ้อ นะ แล้วก็วัดหน้าถ้ำเขาพังอิฐ วัดเกาะยาง และก็วัดปากสะ นะใกล้วัดไหนไปวัดนั้นท่านผู้ฟัง แต่ถ้าจะไปครบทุกวัดนี่ คงเป็นไปไม่ได้ <laughs> วัดที่ ญาติโยมอยู่ใกล้ ก็ไปวัดนั้นหรือว่ามีศรัทธาวัดไหน ลองเปลี่ยนวัดบ้างก็ได้ ทุกๆปีเราไปวัดใกล้บ้านหรือว่าปีนี้ลองเปลี่ยนวัดอื่น แต่บางคนก็ เลขมันรอเอ็นดูแล้ว <laughs> ถ้าไม่ไปวัดเองไม่ช่วยงานวัดเองนี่ไปช่วยวัดไกลๆมันกับ ปลื้อโชว์เราว่า <laughs> แต่ถ้า มีกำลังทรัพย์มีกำลังศรัทธา บางคนบางท่านก็ไปหลายวัด แต่อย่างที่กล่าวเมื่อวานว่าเรื่องของบุญไม่ใช่ทำ เพื่อด้วยความ โลภ ไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วหวังอยากจะได้ สิ่งตอบแทนมากมาย แต่บอกว่าการทำบุญมีสองอย่าง ทานนั้นเสริมเรื่องของบารมี ส่วนบริจาคคือการสละ ฉะนั้นวันนี้ จะได้กล่าวต่อเรื่องของ การสร้างบุญกุศล ทั้งทานและก็ การบริจาค เมื่อวานพูดถึงพระเวสสันดร ทีนี้ถามว่าทำบุญแล้วได้อะไร จริงๆแล้วมีมากมายหลายประการด้วยกัน เช่นกิตติศัพท์ย่อมเลื่องลือไป ปรากฏอานิสงส์มากมาย ให้ทาน ในเขตอันเลิศ อเคทกาอเคทตา ให้ทานโดยไม่มีความ หวงแหน ไม่อาลัยหาในสิ่งที่ให้ไปแล้ว แม้ในของเป็นที่รัก อย่างที่บอกว่าพระเวสสันดรท่านบริจาคลูกเมียได้ นิราลยตา สละของที่รักได้ ซึ่งคนทั่วไปทำได้ยาก ปริจาโคบริจาคได้ สละได้ปหานัง ให้แล้วไม่เสียดายอีกอปุณราวตติตา ให้ทานด้วย อาการปกติ <laughs> มีความสุขุมรอบคอบในการให้ทานคิดดีแล้ว สุขุมตา ทีนี้บางครั้งก็ให้ทานที่ยิ่งใหญ่ มหันตตา คนไทยเราถ้าพูดถึงทานใหญ่บารมีใหญ่เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือ หลายๆชีวิตอย่างเงี้ย หรือบางคนก็ นิมนต์พระคุณเจ้าหลายๆรูป10 รูป100 รูปทำบุญใหญ่ ทานใหญ่หรือบางคนมีฐานะหน่อยก็เรียกว่า ทำบุญตั้งโรงทาน ทำบุญเทกระจาด เนี่ยช่วงการกฐินนี่ หลายท่านก็มีบารมี มีฐานะตั้งโรงทาน แต่บางคนนี่ก็ฉลาดเหมือนกัน เราไม่มีความสามารถในการ ตั้งโรงทานได้ก็ร่วมกับเพื่อน ร่วมกับบุคคลที่รักญาติพี่น้องที่รู้จักตั้งโรงทาน นี่ถือว่า ได้บุญหลายทอดหลายต่อเลย ตั้งโรงทานตั้งซุ้มอาหาร นี่ที่ประชาสัมพันธ์ไป ก็มีเพิ่มเติมมาบ้างแล้วนะ หลายคนหลายท่าน อยู่ต่างประเทศก็มีนะวันก่อน ส่งข้อความมาที่อาตมา ขอเป็นเจ้าภาพซุ้มอาหาร ให้อาตมาเลือก ก็เลยเลือกไอศครีมไป1 ถัง <laughs> คุณแม่ผานิชไพรัตน์ แล้วก็ คนที่ทำทานนี่ บางครั้ง ไม่ต้องการอะไรมาก เพราะว่าการกระทำบางอย่างนั้นบุคคล ทั่วไปเขา ทำได้ยาก บุคคลอื่นก็อาจจะไม่รับรู้ในทานยิ่งใหญ่ ตุรนุโพธตา ที่บอกว่าทานนั้นเป็นการกระทำได้ยากเรียกตุลพตา บางอย่างนี่ได้ยากโอกาสยาก เหมือนการทานการกฐินนี่1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ผ่านไปแล้วผ่านไปเลย เคยลองคิดคำนวณว่าชีวิตของคนเราเนี่ย แสดงว่า สมมุติเรามีอายุ80 ปี อายุไขเฉลี่ย80 ปี ถามว่าทำได้กี่ครั้งไม่ถึง80 ครั้งนะ เพราะ หักลบในวัยเด็กไป กว่าเราจะเริ่มรู้จักการทำบุญให้ทานกว่าพ่อแม่จะพาเข้าวัดนี่ อย่างน้อยก็ บางคนก็ ต่ำสุดก็อาจจะ5 ปีอ่ะ5 ปี7 ปี10 ปี แล้วบวกมาก็ ทีนี้พอ เข้าสู่วัยชรา70 80นี่บางครั้งสังขารก็ไม่อำนวย บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สามารถไปทำบุญได้ไม่สามารถไป ยังสถานที่ ต่างๆได้ เนี่ยเพราะฉะนั้น โอกาส ไม่ได้มี ตลอดเวลา แต่ถ้าคนที่รู้เหมือนที่บอกเมื่อวาน สามารถสร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตได้ตลอดเวลา สำคัญคือเมื่อเราคิดดี นะ สำคัญคือต้องไม่เดือดร้อนตนไม่เดือดร้อนคนอื่นในการทำทาน นะเหมือนที่พระเจ้ามิลิน ตรัสถามพระนาคเสน ว่าทานที่บริจาคแล้วทำให้คนอื่นได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน จะมีผล ให้ไปเกิดในสวรรค์ได้หรือ พระนาคเสนก็ถวายวิสัชนาว่ามหาบพิตร ตรัสอะไร ก็ชื่อว่าทานของพระโพธิสัตว์นั้น จะไม่มีผลนั้นอย่าได้กล่าวเลย เรียกว่า ไม่ต้องท่ามเลยไม่ต้องเร่งว่าไม่ได้ผลได้แน่นอน นะ ยกตัวอย่างว่า ถ้ามี สมณพราหมณ์ผู้มีศีล มีจิตที่เป็นกุศล แล้ว พิกลพิการง่อยเปลี้ยเสียขาเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดทุกข์อาพาธครอบงำจะเดินไปไหนก็ไม่ได้ ต่อมาก็มีชายคนหนึ่ง ปรารถนาได้บุญกุศล แล้วก็ ยก สมณพราหมณ์นั้น ขึ้นสู่ยานขึ้นสู่รถ นำไปส่งให้ถึงสถานที่ที่เป็นสุขสบาย ตามที่ สมณพราหมณ์นั้นต้องการจะไป ถามว่า บุรุษผู้นั้น ที่ให้การช่วยเหลือจะได้บุญกุศลหรือไม่ จะมีโอกาสไปบังเกิดในสุคติภพบ้างหรือไม่ พระเจ้ามิลินก็ตรัสว่า บุรุษผู้ส่งสมณพราหมณ์ เช่นนั้นเนี่ย ก็จะได้ ยวดยานคานหามอันเป็นทิพย์ และอาจจะได้ รถรัตอัฐี ม้ายาน พาหนะ ที่ ไปได้ทั้งบนบกทั้งทางบกและทางน้ำทุกประการ แต่ปัจจุบันก็อาจจะทางอากาศด้วยญาติโยมเพราะมีเครื่องบิน <laughs> สมัยก่อนเขาไม่ได้ยกตัวอย่าง สิ่งที่เป็นเทคโนโลยีทันสมัย ก็เรียกว่า ยกตัวอย่างม้ายกตัวอย่างช้างที่เป็นพาหนะ ยกตัวอย่างเกวียน ก็อาจจะได้ ทีนี้เพื่อไปเกิด ในเทวโลกก็อาจจะได้ ยานเป็นทิพย์ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงเอาไว้ ได้เมืองแก้วเมืองวิมานมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เนี่ยบุญกุศลก็สามารถเกิดได้ เพราะทำกับ สมณพราหมณ์ ที่มีความพิกลพิการ ทานจึงมีผล พระนาคเสนก็ กล่าวว่ามันก็เป็นเช่นนั้น การที่พระโพธิสัตว์ ได้ทำทานแล้วมีผู้อื่นได้รับความทุกข์เพราะทานนั้น ทานนั้นก็ยังมีผลอยู่ดีแล้วอาจจะมีผลยิ่งใหญ่ด้วยถ้าทานนั้นปรารภ ในกองบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นมหาทาน หรืออีกกรณีหนึ่งว่า ถ้าพระราชาพระกษัตริย์เก็บภาษีเก็บส่วย แล้วก็ บางครั้งประชาชนราษฎรไม่พร้อม หรือว่าไม่มีกำลังมากนักที่จะ ให้ พระราชาเก็บ ตามว่า ราชทรัพย์นั้นที่ได้มา จะมีผลหรือไม่ ก็ตอบว่ามีผล เพราะเหมือนปัจจุบันท่านผู้ฟัง ทางรัฐบาล เก็บ ภาษีของประชาชนไปก็นำไปพัฒนาประเทศชาติ ส่วนต่างๆเป็นต้นว่าถนนหนทางโรงพยาบาล น้ำไฟอะไรต่างๆสาธารณูปโภค เนี่ย ก็ทำให้บุญกุศลได้เกิดขึ้น แล้วก็หลังจากละโลกนี้ไปแล้วผู้ทำก็จะได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระเจ้ามิลินตรัสอีกว่า พระเวสสันดรบริจาคพระชายาของพระองค์ เพื่อให้เป็นภรรยาของผู้อื่น และบริจาคพระโอรสทั้งสองให้เป็นทาสของผู้อื่นนั้น ชื่อว่าเป็นทานที่พระองค์บริจาคยิ่งเกินไปหรือไม่ เพราะบัณฑิตทั้งหลายอาจจะพากันติฉินนินทาติเตียนได้ เขาคงไม่ชื่นชมชื่นชอบคนที่ทำเช่นนั้น คนที่ให้ทานแล้วไม่ได้ คิดถึง ตุนทรัพย์ว่าต่อไปก็จะต้อง ตกอับตกระกำลำบาก หรือจะใช้สอยอย่างไร ไม่เป็นการ โง่หรือเป็นการแสดงถึงความ ไม่ฉลาดหรือ เปรียบเสมือนทำอะไรที่มันเกินกำลัง เหมือนเกวียนที่บรรทุกหนักเกินไป เพลาก็หักได้ฉะนั้น เป็นไปได้หรือไม่ในทานนั้น ไอ้เรื่องบรรทุกหนักท่านผู้ฟัง ในช่วงหน้าผลไม้นี่ หน้า แตงโมบ้างทุเรียนบ้าง ที่เราเคยเห็น รถปิกอัพรถกระบะที่บรรทุกที่เขาใส่รั้วต่อรั้วหลายชั้น บรรทุกสูง รถบรรทุกขาดสองท่อนเคยเห็นมาแล้ว นี่ตัวอย่างปัจจุบันก็มีบรรทุกหนักเกินไป พระนาคเสนท่านปรารภลักษณะเช่นนี้ ว่าทานที่เกินกำลังเนี่ย มันจะเป็นไปได้หรือที่จะ ไม่ถูก ติฉินนินทาว่าร้าย พระนาคเสนท่านจึงถวายพระพรว่า ทานที่ให้เกินไปนั้น บัณฑิตในโลกจะไม่ติเตียนนินทา ย่อมพากันสรรเสริญ ผู้ที่ทานเช่นนี้ ย่อม มีกิตติศัพท์เลื่องลือไปในโลกเปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือน คนปล้ำนักปล้ำนักต่อสู้ ที่มีกำลัง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งล้มได้ เพราะมีกำลังยิ่งกว่า เหมือนนักมวยที่ชกแบกน้ำหนัก <laughs> ท่านผู้ฟังเคยดูกีฬามวยใช่ไหม เอายกตัวอย่างรถถังก็ได้ รถถังที่ไปต่อยกับฝรั่งที่ตัวใหญ่กว่า แล้วสามารถน็อกก็ได้ แทนที่เขาจะตำหนิว่าเอ้ยอะไร ตัวเล็กไปทำร้ายตัวใหญ่ <laughs> หรือว่าตัวเล็กไปรังแกตัวใหญ่ ตรงกันข้าม เขากลับชื่นชมว่าโอ้โหเก่งมีความสามารถมีกำลัง ที่สามารถ ล้ม คนตัวใหญ่ได้ นี่ก็เช่นกัน ลักษณะทานที่ยิ่งใหญ่ จนบางครั้งมองว่าเกินกำลังนี่ นอกจากบัณฑิตนักปราชญ์สรรเสริญแล้ว ถ้าเรื่องนี้เลื่องลือไปทั่วไปสู่ภพภูมิอื่น เทวดานาคครุฑ ที่ในหมื่นโลกธาตุ ก็จะ สรรเสริญชื่นชม อนุโมทนาบุญ แล้วการกระทำของพระโพธิสัตว์เช่นพระ เวสสันดรเนี่ย ก็เป็นปัจฉิมชาติหรือชาติสุดท้าย ต่อไปก็จะได้บรรลุตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการ สละบริจาคทานที่ยิ่งใหญ่นั้นจึงเป็นเสมือนบันไดขั้นสำคัญ ที่จะทำให้ รู้ถึงผลสำเร็จ คือเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคต ทีนี้พระนาคเสนท่านจึงทูลถามพระเจ้ามิลินบ้างว่า การให้ทานในโลกนี้ โดย อนุมานมีกำหนดอยู่ หรือไม่มี ว่าจริงๆแล้วการทำบุญให้ทานนี่ เขามีข้อห้ามไหม ว่าควรทำเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าไม่มีข้อห้าม ใครทำเท่าไหร่ก็ได้ พระเจ้ามิลินจึงตรัสว่าการให้ทานโดยอนุมานว่ามีกำหนดขอบเขตไว้ว่าอย่างไร สุดแต่ว่าที่มีจิตเลื่อมใส ก็คืออยู่ที่กำลังศรัทธากำลังทรัพย์ บางคนก็ให้ข้าวน้ำ บางคนก็ให้ผ้านุ่งผ้าห่ม บางคนก็ให้ที่นอนเสื่อสาดอาสนะ บางคนให้ทาสหญิงทาสชายเรือกสวนไร่นาสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้า บางคนก็ให้ทรัพย์100บ้าง1,000บ้าง เป็นอันมาก จึงมีผลแตกต่างกัน เหมือนยกตัวอย่างตอนต้นรายการท่านผู้ฟัง เนี่ยบางวัดก็มี ญาติโยมไปตั้งซุ้มตั้งโรงทาน บางท่านก็ให้เป็น ข้าวแกง บางท่านก็ให้เป็นขนม บางท่านก็ให้เป็นผลไม้ บางท่านก็ให้เป็นเครื่องดื่ม อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือบางคน มาบริการ อย่างปีที่แล้วนี่เคยมีช่างตัดผม มาบริการในงานกฐินก็มีนะ คิดดีเหมือนกัน <laughs> บางคนก็มานวดฟรีบางคนตัดผมฟรี ให้บริการต่างๆเพื่อ เป็นบุญกุศลให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ดีเหมือนกัน คิดสร้างสรรค์ดี เนี่ยในกรณีนี้เนี่ย พระนาคเสนก็ถวายพระพรอีกว่า ถ้าบุคคลใช้ชีวิตของผู้อื่นก็ได้ ทำไม จึงติเตียนพระเวสสันดร ว่าให้โอรสและชายา เพราะว่าโดยธรรมดาของชาวโลกเนี่ย เมื่อพ่อแม่เป็นหนี้ ยากจนไม่มีอะไรจะเลี้ยงชีวิต พ่อแม่เนี่ยก็สามารถที่จะให้บุตร ใช้หนี้แทน หรือบางครั้งก็แลกเปลี่ยน แทนได้หรือไม่ พระเจ้ามิลินตรัสว่า บิดาจะให้บุตรรับใช้หนี้แทนหรือขาย เลี้ยงชีวิตได้ นะ เพราะว่าเป็น บุตรนี่เป็นกรรมสิทธิ์ของพ่อแม่ ยิ่ง ในสมัยก่อนประเทศไทย ก่อนรัชกาลที่5ในสมัยที่ยังมีการค้าขายทาสอยู่ จะเห็นได้ว่าคนสมัยก่อนนี่ขายกันมาก ขายลูกขาย คนรับใช้ เพื่อแลกเปลี่ยนกับ ทรัพย์สินเงินทอง แต่ว่าพอในหลวงรัชกาลที่5ท่าน อยากให้ประเทศมีความเจริญอยากให้มนุษย์นี่ เข้าใจถึงความเป็นมนุษย์ หรือว่ามนุษยธรรม ก็ยกเลิกการทำคนเป็นทาส แล้วถ้าเราศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ การค้ามนุษย์ถือว่าเป็น หนึ่งในความผิดมิจฉาวณิชา เช่นการค้าขายอาวุธค้าขายสัตว์มีชีวิต ค้าขายยาพิษ ค้าขายสุราเครื่องดองของเมาสิ่งเสพติดอย่างนี้ ค้าขายเครื่องประหารอย่างนี้ถือว่า เป็นมิจฉาวณิชาฉะนั้นการค้าขายมนุษย์ให้เป็นทาสก็ผิดเหมือนกัน ส่วนในกรณีนี้ที่บอกว่า พ่อแม่ มีสิทธิในตัวของลูก ฉะนั้นคนทั่วไปเห็นก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่ทำได้และไม่ได้แปลกอะไร นะ แล้วพระนาคเสนก็ถวายพระพรอีกว่า พระเวสสันดรโพธิสัตว์นี่ปรารถนา พระสัพพัญญุตญาณ แต่ยังไม่ได้ในเวลานั้น พระองค์ก็ ขัดสนจนทรัพย์ จะเอาพระโอรสและพระชายาให้ทาน ซื้อเอาพระสัพพัญญุตญาณ ทำไม คนที่ทราบอย่างนี้จะไม่เลื่อมใส คือไม่มีทรัพย์สินอย่างอื่น <laughs> สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือลูกกับเมียนี่ว่าอย่างนั้น <laughs> พระเจ้ามิลินเลยตรัสว่า โยมนี้ไม่ได้ติเตียนทานของพระเวสสันดร แต่ติเตียนวิธีการตรงที่ว่า พระเวสสันดรนี้ ให้โอรสและภรรยาต่างหาก ที่ถูกเมื่อมีคนมาขอ แล้วทำไมจึงให้ไป ทำไมไม่ให้ตัวเองไป ทำไมไม่สละตัวเองแต่ไปสละลูกเมียว่างั้น พระนาคเสนก็ถวายพระพรอีกว่า ก็เขาขอพระโอรสและพระชายานี่ เขาไม่ได้ขอตัวพระเวสสันดร <laughs> เขาขอสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าให้สิ่งที่เขาไม่ต้องการแล้ว มันจะสำเร็จประโยชน์ที่เขาขอได้อย่างไร อันนี้เขาพูดถูกเหมือนกันนะพระนาคเสนนี่พูดถูกต้องเลย เหมือน ญาติโยมอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่เขาให้อีกอย่างหนึ่ง เราก็คงจะไม่ยินดี นะเพราะฉะนั้นบุญเกิดขึ้นมาเพราะความยินดีความพอใจ ความสุขความพอใจจึงจัดว่าเป็นบุญ นะ นักปราชญ์ก็จะไม่ตำหนิติเตียนเพราะว่าทำได้ ถูกต้อง นะเป็นเหตุเป็นผลอยู่แล้ว นะ แล้วพระนาคเสนถวายพระพรต่อว่าถ้าพราหมณ์นั้นพึงขอตัวพระองค์ พระองค์ก็จะไม่เสียดาย พร้อมที่จะบริจาคในทันที ไม่ต้องรอให้ขอซ้ำ เพียงเอ่ยปากครั้งเดียวก็สามารถ สละให้ได้เลย เปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือน พยัคฆ์หรือสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอก เข้าไปขอพระองค์กินเป็นอาหาร พระองค์ก็จะไม่รอช้าบริจาคให้ได้ทันที เพราะกายของพระเวสสันดรโพธิสัตว์นี้ เป็นสาธารณะทั่วไปแก่สัตว์เป็นอันมาก อุปมาเปรียบเหมือนอะไร เหมือนชิ้นเนื้อชิ้นเดียวที่ทั่วไปแก่สัตว์เป็นอันมากฉะนั้น พระองค์ตั้งใจตั้งพระทัยไว้อย่างนั้น แล้วก็จริงๆนะ พระเวสสันดรเคยตั้งปณิธานเอาไว้ ก่อนที่จะไปบำเพ็ญบารมีว่า แม้ชีวิตก็สามารถสละให้ได้หากมีคนต้องการ เนี่ยคิดว่าคงไม่มี ใคร ในโลกนี้ ที่จะมีเจตนารมณ์ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้ว นะ ฉะนั้น ทรัพย์สินข้าวเปลือกเงินทอง ภรรยาลูก หรือว่าทาสทั้งหลายนี่ จึงเป็นการให้ได้ ไม่ได้ยากอะไร นะหมายถึงว่าความเป็นพระโพธิสัตว์นะให้ได้ไม่ได้ยาก แต่ถ้าถามคนทั่วไปนี่โอ้โห คงจะไม่มีใครอยากจะสละให้ นะ เพราะฉะนั้น สัพพัญญุตญาณหรือว่า ความบรรลุเป็นพระโพธิสัตว์นั้นจึงยิ่งใหญ่ แต่ถามว่าถ้า เอาความรู้สึก ของปุถุชน มาจับ มาคิดนะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ คนเป็นสามีเนี่ย ก็ต้องมีความเศร้าโศกเสียใจเป็นธรรมดา นะ แต่เนี่ยเพราะความ ไม่ใช่คนธรรมดาจึงทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ ท่านผู้ฟัง แต่ที่สุดแล้วเราทุกคนก็ กลับไปสู่ความเป็นธรรมดา อะไรที่บอกว่าเราทุกคนจะต้องกลับไปสู่ความเป็นธรรมดา ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกว่าที่สุดแล้ว เราท่านทั้งหลายก็ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คือความเป็นอนิจจัง ความเป็นทุกขังความเป็นอนัตตา แต่กลไกกฎแห่งกรรมที่เรากระทำนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศล โลภะโทสะโมหะ หรืออโลภะอโทสะอโมหะ ก็มีเหตุปัจจัยในตัวของมันเอง ถ้าทำถูกต้องถูกทำมันก็จะให้ผลได้อานิสงส์ เหมือน พระเวสสันดรโพธิสัตว์ ที่ท่าน มีบุญบารมีเรื่องของการสร้างทาน บารมี ท่านก็ทำได้ถูกต้อง ตามหลักธรรมชาติ แล้วเป็นการสละความยึดมั่น เป็นต้นว่า อัตตวาทุปาทาน อัตตวาทุปาทานคือการยึดมั่นในตัวของพระองค์เอง แล้วท่านยังเผื่อแผ่บุญกุศลนี้ ไปถึงคู่ครองคือพระนางมัทรี บุญกุศลนี้ไปถึงพระโอรส กัณหาชาลี ให้ได้รับบารมีอย่างเช่นพระองค์ด้วย เป็นการกระทำที่ไม่สูญเปล่า โลกจึงเลื่องลือระบือไกล ตลอดไตรภพ และที่บอกว่าเลื่องลือไม่ใช่ แค่ ชาติเดียวนะ นี่ มาถึงยุคปัจจุบันนี้ก็ยังกล่าวถึง เรื่องที่ผ่านมานี้อยู่ นี่คือความยิ่งใหญ่ของทานบารมี <coughs> เอาละท่านผู้ฟังวันนี้เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ต้องขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งวันเสาร์หน้าเจริญพร จงดูตา หูจมูก ลิ้น